สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องตามสัญญาครับมาหากบ
กบ
อู้นั่น
หลังไงไฟนู่น
โอ้ยเปิดคลิปผ่านภูมิก็เห็นกบเลยที่จริงเห็นแล้วแหละ อู้ไหนไหนไหนดูตัวก่อนโอ้ยกบหน่อย
ตรงไหน
แต่นึงมันไม่โดดหรอกไม่ต้องกลัวเอ้ยโดดไปวิ่ง <laughs> วิ่งตัว
บอกแล้ว
วิ่งตัววิ่งตัวนุ่นบ่นุ่นบ่ <laughs> วิ่งตัวนุ่นบ่
น้ำไม่ตีตา
โอ้สวัสดีครับพี่น้อง อันภูมิกับผม มาหากบครับวันนี้ ฝนตกอย่างหนักครับเมื่อตอนเช้าครับผมครับ โอ้ยวันนี้ก็เลยมาหากบกันครับ
ตัวแรก
มาแต่หัววันเลยได้อึ่งมาจำนวนนึงแล้วล่ะครับ กบตัวแรกครับเนาะ ตัวแรกก็ตื่นเต้นกันเลยครับ ว่าจะให้พี่น้องดูไกลอีกหน่อยมันไม่คุ้นครับผม น่าจะมีอีกครับผมไปยาวๆกันครับ โอ้โหจุดนี้อึ่งครับผม ตัวอย่างใหญ่เลย ไข่เต็มท้องหมดฮะ โอ้ โอ้ไข่เต็มท้องแท้พูดไหม
ว่าหนูนากระเทือนเห็นมันนู่นน่ะ
ไหนเอา <laughs> มีกบดาต้องระวัง ไหนตัวไหน
นู่น
โอ้จะไปเอาได้นี่อึ่งอ่าง
เมียตั้งหลายตัวดิ5 4 5 ตัวเลยน่ะ
ลองไปดูว่าไปได้ไหม ดูงูดูเงี้ยวเลยนะ
เห็นไหมนะหัวมันแหละ
เต็มเลยเนาะ คุณไหมเออคุณเฮ้ยคุณเฮ้ยเดี๋ยวไปเด้ง
โอ้ยเมียบหมดแล้ว
เอานี้ ทำแรงขุด โอ้ยน้องอุ้ยแม่
อย่างเยอะ
อู้ยังเยอะเลย
กูเห็นหน้าตัวนะกี่นู่นตัวนึงเห็นนู่น
เดี๋ยวเห็นอยู่แต่บ่ได้ยักตัวเลย
คนตัวไก่นู่นน่ะ
สวิงก็บ่มีเอง
ไหนอ้วนตัวไก่
เออหลุมลึกด้วยนี่ โอ้ยแมบมัน แต่มีตัวผู้แล้วไอ้ลองอ้างๆนี่ใช่ไหมยังไง กลับมาเถอะ เออนะ <laughs> ตัวนึง <laughs> ไม่เสียเที่ยว <laughs> เดี๋ยวคนมีสวิงก็มาตักเอาหมดละ ไปหากบดีกว่าครับผมแต่เห็นอึ่งก็เอา โอ้พี่น้องเอ้ยถ่ายเปิดถ่ายไม่ทันทันภูมิกลัวกบหนีครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นตากบโอ้อยู่อย่างนั้นเลยโอเค
คนเต็มทุ่งเลย
คนเต็มทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย นั่น อ่ะกบหน่อยครับ <laughs>
มีหน้าตาดี
เสียงมีอึ่งด้วย ขี่มอเตอร์ไซค์มามันภูมิเห็นบอกกบกบกบผมจอดรถแทบไม่ทัน ทันภูมิกระโดดลงสุ่มบับเลย นี่ตัวที่สองกบน้อยของเราโชว์พี่น้องได้ นี
ตัวเท่ากันเล่ย ตัวผู้
<laughs> หากบตัวเมียต่อไปครับผม จะมีอึ่งได้พุ่ม ไหนอ้างอยู่ตรงไหน ไม่เห็นละอ๋อนั่น <laughs> อ่างอ่าง อ่างก็เอาครับ โอ้พี่น้องเอ้ยกบกระโดดข้ามทางเดี๋ยวนะขอสุ่มหน่อยผลตัวอย่างใหญ่เลยมาขอสุ่ม ก็ซุยหาก็ซุยหานี่
ต้องสุ่มปลายานี่ดูปลายานี่แหละนี่ละนี่ละตรงนี้ละเออ
ไอ้นายลองคำดูเอามือคำเอามือคำเดี๋ยวนะผลจะนั่น ทำเบาๆเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว <laughs> จับเอาเลย <laughs> ตัวใหญ่เลยตัวเมียเนี่ยโอ้ดูดิโอ้พี่น้องเลย ไป อย่างใหญ่กบตัวเมียครับ โอ้ มันสองตัวเลยแต่ตัวเมียน่ะนี่ตัวหนึ่งกระโดดยงยงเขานี่
ผมเห็นตัวนี้แต่ผมไม่เห็นตัวขามนี่ ผมเล็งตัวอีกฝั่งหนึ่ง
แป๊บนึงก็ดึงเดี๋ยวหาครับ โอ้พี่น้องสนุกใหญ่เลยกบสองตัวเลยครับพันภูมิไปเอาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาตัวหนึ่ง ตัวน้อยตัวนู้นตัวใหญ่อยู่กับพันภูมิครับ ได้ไหม
ไม่ได้ดู
มุดน้ำตรงนี้ครับ นี่ใช่ไหมพันภูมิอยู่ทางขวาดิเมื่อกี้ มันคืนน้ำไปวุบ
มันคาตรงนี้แหละเดี๋ยวพ้นตรงมา ตัวนี้ตัวใหญ่
วางซะจับมือเดียวนี่ มันเปียวด้วยมันกระหมุดขับมันกระโดดเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ก่อน เนี่ยมันพ้นเห็นมันตรงนี้ไหมเมื่อกี้
เออพ้นมันมานี่
นี่โอเค
พุ่งก้าวไปช่องนี้แหละเดี๋ยว
มันครับ คนหาก็หลายกบก็หลายครับ โอเคเดี๋ยวเอาสุ่มเลยนะ มันต้องมาตามร่องนี่แหละ เนี่ยผลเห็นมันมุดตรงนี้หน่อย
เนี่ยก็ตรงนั้นแหละมันพุ่งไหล พุ่งสุ่มดูแล้วไม่มี ส่วนมาเนี่ย
นี่ละอุ้ยนี่ละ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  นี่ละ <laughs> มันผลบอกว่าเห็นตรงนั้นเนาะไม่เชื่อนะผลมันตาดีกว่า จังหวะที่นายเปิดตุ่มนะผลเห็นมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บเขา
อ๋อ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไรตัวผู้นะ ตัวผู้สองตัวเลย นี่กบ ส่องไปเห็นตาโคโมเคมีริมถนนเลยครับ วันนี้ไม่ต้องเดินหาไกลเลย ตัวเมียตัวอย่างใหญ่ตรงนั้นเอาไม่ได้ครับผม เดี๋ยวขากลับค่อยมาดูใหม่ครับ ผ่านภูมิเห็นนี้แล้วครับตัวนึง โอ้สุ่มไปละสุ่มไปละ
เฮ้ยซุ่มเดาเฉยตรงที่มันอยู่
เอาเลย <laughs> มันใกล้เฮ้ยมันใกล้บ่มันใกล้บ่ ไหนล่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยเร็วนะเร็วเร็วเร็ว ผม วิ่งเลย ว้าย ได้ไหมโอ้
โอ้โห
ตัวยังใหญ่ โอ้ ผม ช้าๆ โอ้เย่เลยตัวยังใหญ่ตัวเมียด้วย เป็นไรครับหาใหม่ รูปลงตัวนี้ตัวนึงพี่น้อง กบหลายอยู่ครับแต่มีแต่กบตัวผู้ กบตัวเมียห่างๆครับ เมื่อกี้มันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ ดำลงไปตรงเนี้ย หามองไม่เห็นครับเดี๋ยว น้ำเชิงนัวแต่น้ำตื้นๆหนึ่ง อาจจะมาทางนี้ครับ ต้องเตาะๆเบาๆครับ ไปไงเนาะกบอย่างเปียวเลยครับ อ้าวไม่เห็น ไปไงนี่ อ้าว <laughs> บ่เห็นซ้ำ อู้ ไปเหยียบมัน ใช่ไหมโอ้นี่ <laughs> เหยียบมันเดี๋ยวจับแต่ขา <laughs> โอ้ยกบตัวผู้ครับผม <laughs> ไหนพันภูมิไปถึงไหนแล้ว นู้นอยู่นู่น <laughs> แยกกันครับ โหจุดนี้ลองละงมเลยครับสองตัวภูมิเล็งตัวไหนนั่นตัวนั้นลงแล้ว ตัวนี้ สามตัวครับเดี๋ยวผมเล็งตัวนี้ ภูมิเล็งตัวนี้น้อง ลงไปแล้วมั้ง นี่เอาตัวนี้ก็ได้ภูมิ เฮ้ยยังไม่ลงเลยวะอยู่ตรงไหนวะเออนั่นน่ะเห็นไหมนั่น เล็งไว้น่ะ กบตัวผู้ครับ หมอบแล้วหมอบแล้วไอ้ตัวนี้หมอบแล้ว นู่นตัวนั้นกระโดดตัวนั้นกระโดด เอาตัวกระโดดไหม ตัวนี้หมอบครับ ไปไหนล่ะ อ๋อนะ เอาตัวผู้กันแล้วครับ ขัวอะไรคือกัน โอ้ถึงลองละอบละอบอยู่ข้างใน โอ้กบอย่างหลายครับตรงนี้ พันภูมิจับอยู่ตรงนู้น ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวสุ่มไปก่อน ถึงลองอยู่บิงซัดไปได้ ว้าวกบอย่างลาย เจอไหมน้ำยังลึกเลยตรงนี้
ตามเลยกู
น้ำลึกโคตรอ่ะเอาตัวนี้ โอ้ตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้ครับ พอได้กินอยู่ครับ ส่งมาแต่ไกลพี่น้องมันกระโดดลบแถวนี้แหละ แถวนี้ละ น้ำเยอะครับจับยากกบกับเปียว เห็นแต่ไกลนี่กระโดดแมบเลย จำมองได้ไม่ชัดด้วยว่าจักลงตรงไหน <laughs> ไม่เห็นนะครับ เอาตัวง่ายๆด้วยครับผม บางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากครับ ผ่านภูมิสุ่มตัวใหญ่ไปหรอพี่น้องเหมือนจะสองตัวใช่ไหมเมื่อกี้
ตัวนี้
มันแนบตรงนั้นเลย อันนี้ตัวเมียเหรอมั้ง โอ้ตัวเมียครับ โอ้ บาปโอ้ตัวเมียครับผมตัวที่สองของเรา โอ้ยังใหญ่ ไปไหนไปไหน ตามให้ได้ตามให้ได้ เอาตัวนี้ก่อน เอามือมันติด อะไรหรอ มือมันติดครับ มือมันติดแป๊บนึง
โอ้ไม่ได้แล้วนี่เรื่องเนียน ต้องเอาลงยัดลงไปขึ้นอ่ะ
โอ้ย <laughs> กระโดดออกน้ำมันไม่ค่อยสนิท <laughs> ตัวอย่างใหญ่ครับ ตัวเมียก็ตัวผู้กำลังจะกอดคู่พอดีเลย ตัวผู้ยังไม่ได้เลย
ผมปล่อยไปเลยดูโดดใหญ่เลย
เนี่ย
ตัวน้อยๆหนึ่ง
เอาสมาเถอะนะ
แล้วก็อึ่ง
สมาเถอะ
<laughs>
เอาแต่ตัวเมียอยากกินกบไข่ ได้ตัวเมียสองตัวครับอันนี้ โอ้เจอตัวเมียใหญ่เลยครับเลาะทางอีกแล้ว มอบแล้วมอบแล้วพันพุ่ง โอ้ยตัวเมียมันอยู่เลาะทางไปเดินหาในทุ่งตั้งนาน แม่ พันพุ่งเนาะ
ครับ
นี่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ครับมอเตอร์ไซค์เลยเห็นแล้วก็จอดครับ
แม่ผมหลอกผมเดินในทุ่งจนหลาก
โอ้โห
อู้ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ พี่น้องเอ้ยนะโชว์พี่น้องหนึ่ง โอ้เดินหาอย่าเลยพันภูมิเอ้า ไปตรงครับ ไม่งั้นอยู่เลาะทางนี่ ไหนมีไหม สงสัยจะเป็นตัวที่เองมาเจอตอนแรกแล้วก็โดดหายเลยภูมินี่จุดนี้เหรอ
จุดเดียวกันเลย
มันกลับมาใหม่ โอ้โหได้ครับได้ ตัวที่สามครับตัวเมีย
เอาเขาถุงแล้วละ
มันครับ ครับทุกคนก็ตะเวนหาเลาะทุ่งไปอีกสักพักก่อนมีแต่กบเปียวๆครับ เจออยู่ครับผมซอส่องเห็นนี่ก็กระโดดย่องย่องย่องลงน้ำลึก หายหมดครับ บางตัวก็ไปพยายามไปงมก็งมไม่เจอครับก็เลยว่าจะกลับบ้านแล้วล่ะครับได้พอได้กินละ นี่นะครับ อึ่งที่จับมาก็บางตัวตัวไหนหน่อยๆก็ออกเมิดครับ <laughs> เหลืออยู่10 กว่าตัว ที่เหลือเป็นกบครับผม กบใหญ่ๆนี่ได้3 ตัวเนาะส่วนกบตัวผู้นี่ก็
ผมหมดเกือบ10 ตัวนะ
เนาะไม่ได้นับครับขออภัยนะครับ
เกือบ10อยู่ประมาณเมื่อกี้น่าเกือบ7-8 ตัวนะ
พี่น้องก็ลองนับตัวที่ได้ที่ผมถ่ายดูแล้วกันเนาะ <laughs> หรือว่าบางตัวก็ไม่ได้ถ่ายนะเนาะ ทำเวลาครับเพราะว่าคนหาหลายแล้วก็กบกับเปียวกับผมครับ ภาพไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ ไม่ได้ถ่ายแบบกบใกล้ๆอย่างเขาดอกผมแหมพานภูมิไหลแต่ขุบจนกว่าจะได้แต่ละตัวครับผมครับเนาะวันนี้ฝนมันตกแต่เช้าครับแล้วมันก็กบมันออกตอนเย็นเนาะมันไม่ได้ว่าตกตอนเย็นเราออกยังไงนะกบจะคุ้นแต่นี่มันตกแต่เช้าเนาะ กบแบบนี้จะเปรียวแล้วครับเป็นธรรมดาแต่ก็ยังพอได้กินครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมเข้าสู่ฤดูฝนแล้วจับกบจับอึ่งครับ สวัสดีครับ มันล่องใกล้ๆเลยบ่นี่ เย้ยแท้ไหนเนี่ย
ตัวที่ผมเห็นนะที่เขียว กบหน่อยหรอก
<laughs> กบหน่อยครับ <laughs> ไปกลับบ้านราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ